สวัสดีครับ ผมนายณชนนท์ดาราเรือง เป็นผู้ลงสมัครประธาน พิณทิพย์หมายเลข3ครับ
ลองบอกประวัติด้านการเป็นผู้นำมาหน่อยครับ
เป็นหัวหน้าหมู่ของลูกเสือครับ ตั้งแต่ ประถมจนถึงมัธยมครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าห้องครับ
รู้จักกูไหม รู้จักไหม
อืม
ไม่รู้จักเลย
ครับ
ไม่รู้จักเลยนะ เคยเห็นไหม
เคยอยู่ครับ
เคยเห็นถือว่าเราพลาดมากเลยนะถ้ามาสมัครเราไม่รู้จัก อ่ะมีคำถามนะครับ จากที่เราลงมาสมัครประธานคณะสีพิณทิพย์เนี่ยเราได้เห็น ประธานคณะสีคนเก่าไหมรู้จักไหม เขาคือใคร
ครับ พี่แบงค์
อ่ะเราได้เห็นเขาทำงานไหม เห็นไหมว่าในช่วงที่เขาเป็นประธานคณะสีพิณทิพย์เนี่ยเขาทำประโยชน์อะไรให้กับคณะสีทำให้กับสภานักเรียนทำให้กับโรงเรียนบ้าง แล้วมีจุดด้อยอะไรที่จะเอาไปแก้ไขบ้าง ขอข้อดีก่อนเลย
ข้อดีนะครับ พี่เขามีความ ขยันในการทำงาน ครับ
ดูได้จากอะไรความขยัน เห็นพี่เขาทำอะไร
เห็น พี่เขามาทำงานสภาบ่อยครับ บ่อยครับ
เรื่องเกี่ยวกับสภา
ครับ
แล้วข้อไหนที่เราจะทำเพิ่มจากที่พี่เขาทำได้บ้าง
ผมจะ ช่วยแบบพัฒนาให้แบบจนกว่า ธงสีจะขึ้นยอดเสาธงครับ
ก็คือตอนนี้อยู่ที่ธงคณะสีถูกต้องอยู่ ธงคณะสีการที่จะธงจะขึ้นได้พิจารณาจากคะแนนส่วนไหนบ้าง
มีมาสายครับ แล้วก็ การเข้าแถวตรงเวลา แล้วก็ความสะอาดหลังเข้าแถว แล้วก็มีความสะอาดของห้องเรียนครับ
น้องครับขอทราบนโยบายและก็วิสัยทัศน์ด้วยครับ
นโยบายนะครับ ของผมมี 4 ข้อครับ
ครับ
1นะครับ ผมจะสร้าง LINE แอด มาไว้เพื่อ แจ้งกิจกรรม แจ้งประชาสัมพันธ์ครับ แล้วก็ รวมกับ ให้พี่น้องชาวคณะสีพิณทิพย์ครับ ได้ แสดงความคิดเห็นแล้วก็แจ้งปัญหาครับ ข้อ 2 นะครับคือ ข้อ 2 ครับพวกผมจะอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับ ด้านการเบิกอุปกรณ์การทำความสะอาดห้องครับแล้วก็ รวม เรื่องเกี่ยวกับ พวกปากกาไว้บอร์ดแล้วก็แปรงลบกระดานครับ ข้อ 3 นะครับ ผมจะเป็นแกนนำในการ แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับด้านสุขภัณฑ์ครับ ผมจะผลักดันนโยบายนี้ให้ ได้รับการอนุมัติครับ เพื่อพี่น้องชาวคณะศิลป์พิณทิพย์แล้วก็ รวมกับ ภาพรวมของโรงเรียนครับแล้วก็ข้อ 4 ครับผมจะดูแลความสะอาด ความเรียบร้อยบริเวณ หน้าเสาธงของคณะสีครับ แล้วก็วิสัยทัศน์ครับ วิสัยทัศน์ของผมเป็น แร่ไพโลบครับ แร่ไพโลบเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ ความ มั่นคงครับ แล้วก็ สามารถป้องกันภัยอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ครับ แร่ไพโลบนะครับมี ธาตุประกอบอยู่ 4 ธาตุครับเป็น Mg Al Si แล้วก็ O ครับ Mg นะครับผมจะใช้คำว่า magnanimity คือความใจกว้างครับ ผมจะทำงานอย่างเป็นระบบแล้วก็ เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ทำให้คนที่มาประสานงานครับ ติดต่องานได้อย่างราบรื่นครับ ก็ AL alongside อยู่เคียงข้างครับผมจะคอยอยู่เคียงข้างชาวคณะสีพิณทิพย์ครับ แล้วก็ SI Sincere จริงใจผมจะจริงใจในการ ทำงานแล้วก็ผมจริงใจที่จะลงสมัครประธานคณะสีครับ O Objective ยุติธรรมครับ ผมจะไม่ลำเอียงในการทำงานแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงครับ
ครับสำหรับนโยบายข้อ2นะครับดูแลความสะอาดหน้าเสาธง จะดูแลยังไงครับ
เอาใหม่นะครับ
จากนโยบายข้อ4จะดูแลความสะอาดหน้าเสาธงน้องจะมีการจัดการ นโยบายข้อนี้ให้มันประสบความสำเร็จได้อย่างไร ครับ
ก็ตอนเข้าแถวเสร็จนะครับพวกผมจะ เดินดูว่าแบบ มันไม่สะอาดตรงไหนหรือเปล่าแล้วก็อยู่บริเวณของชั้นอะไรมอะไร แล้วก็แจ้งไปยังห้องนั้นครับ แล้วก็บอกให้ช่วยกันรักษาความสะอาดครับ
แล้วถ้าเขาไม่กลับมาเก็บอะครับ
ก็เดี๋ยว ผมก็ต้อง พูดปรับความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าแบบ ทำไมถึงไม่เก็บหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
น้องก็ทิ้งขยะไว้ตรงนั้น
แล้วเดี๋ยว พวกผมก็จะไปเก็บครับถ้า เป็นแบบฉุกเฉินจริงๆครับ
แล้วข้อสอง อำนวยการเบิกอุปกรณ์ น้องจะเบิกที่ไหนครับ
เบิกที่ห้องวิชาการครับ
ห้องวิชาการ
ครับเดี๋ยว
น้องห้องวิชาการน้องรู้จัก ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วห้องวิชาการไปทำอะไรครับ
ห้องวิชาการก็ มีเอาไว้ให้ สามารถไปแจ้งว่าแบบเราต้องการอะไรได้บ้างอะไรแบบนี้ครับแล้วก็
รู้จัก
ไป
รู้จักรองฝ่ายวิชาการไหมครับ
ไม่ ไม่ครับ
เดี๋ยวพี่บอกก่อนนะ ฝ่ายวิชาการเป็นฝ่ายที่ ไม่ได้เอาไว้ให้เราไปแจ้งอะไรเพราะว่าฝ่ายวิชาการเอาไว้เกี่ยวกับ เขาจะทำเรื่องข้อสอบเรื่องเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆการสอบภายในโรงเรียนของเราฝ่ายวิชาการเขาจะทำเรื่องนี้เรื่องเอกสารต่างๆหรือหนังสือของน้องชำรุดน้องต้องการหนังสือใหม่น้องสามารถไปแจ้งวิชาการได้ ส่วนฝ่ายที่น้องจะสามารถแบบแจ้งเรื่องต่างๆแบบ สิ่งของภายในห้องเรียนเสียเงี้ยน้องสามารถแจ้งได้ที่กลุ่มบริหารทั่วไปนะครับ
ครับ
แล้วก็พัฒนาสุขภัณฑ์นี่ใช่ไหมครับ พัฒนาอย่างไร
เป็นแบบเรื่องกลิ่นครับ แบบเรื่องกลิ่นในห้องน้ำมัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมก็จะใช้แบบเป็น พวกมะกรูด ที่แบบฝานเงี้ยครับ
ครับ ก่อนหน้านี้น้องอยู่ม.3น้องอยู่โรงเรียนนี้ไหมครับ
ใช่ครับ
น้องอยู่สีอะไรครับ
อยู่พิณทิพย์ครับ
อยู่พิณทิพย์ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับแปลว่าน้องอยู่ปีนี้เป็นปีที่4นะครับ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับน้องเคยเล็งเห็นปัญหาอะไรเกี่ยวกับภายในคณะสีบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือ ผมยังไม่เคยเห็นธงของสีเราขึ้นยอดเสาธงนะครับ
ครับ
แล้วก็ น่าจะมีอย่างเดียวครับ
แล้วน้องทราบไหมครับว่าการพิจารณาว่าธงสีจะขึ้นสู่ยอดเสาได้ พิจารณาจากหลักเกณฑ์ใดครับ
ก็ ความสะอาดหลังเข้าแถวครับการตรงเวลา ความสะอาดของห้องเรียนแล้วก็คนมาสาย
คนมาสายนี่ล่าสุดเขาเพิ่งยกเลิกไปใช่ไหม
ยกเลิกไหมเหมือนว่าจะไม่รวมอันนี้จะเป็นเรื่องของบุคคลนะ
ใช่ การเรื่องการมาสายที่ ล่าสุดเขาประชุมแล้วว่าจะยกเลิกครับเป็นรายบุคคลแทน
อ๋อ โอเคครับ
แล้วน้องจะสามารถควบคุมความสะอาดภายในห้องเรียน ของพิณทิพย์อย่างไรครับ
ก็สร้างแบบสร้างรายกลุ่มขึ้นมาครับ แล้วก็ เชิญหัวหน้าของแต่ละห้องครับ มา แล้วก็ ให้เข้ากลุ่ม เพื่อแบบแต่ละวันก็ถ่ายรูปส่งครับว่าแบบทำความสะอาดไว้หรือเปล่า
น้องครับ อย่างที่น้องบอกนะครับว่าน้องจะถ่ายให้หัวหน้าห้องถ่ายรูปส่งถ้าเกิดว่ามีปัญหาใช้รูปเดิมครับน้องจะแก้ปัญหายังไงครับหรือว่าปล่อยผ่านไปเลย
ก็ เราจะ ไปตรวจห้องเรียนด้วยตัวเองเลยครับ
ตรวจด้วยตัวเองทุกห้องเลยเหรอครับ
บางห้องที่มีปัญหาครับ แล้วก็ ช่วยให้เพื่อนๆในห้องของผมครับ แบบติดต่อกันว่าให้เพื่อนในห้องของผมแบบไปแต่ละห้อง
โอเค
เดี๋ยว
แล้วถ้าเพื่อนน้องไม่ยอมทำอะ
เราก็ต้องคุยกันอีกทีครับ
อ่ะแล้วอ่ะ
พี่อยากทราบว่าเพราะอะไรถึงมาลงสมัครประธานคณะสีเหรอครับ
เพราะผมคิดว่าผม ค่อนข้างมีความเป็นผู้นำครับ
แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจในการมาลงสมัคร
ผมอยากช่วยพัฒนาสีครับ
ในตอนเนี้ยน้องอยู่สีพิณทิพย์ มา4 ปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เห็นปัญหาอะไรภายในคณะสีไหมครับ
ธงของคณะสียังไม่ขึ้นยอดเสาครับ
มีอย่างเดียว
แล้วก็ น่าเป็นเรื่องแบบ พวกนักเรียนที่มาสายแล้วก็ความสะอาด ของในห้องแต่ละห้อง
อาชา
ปัญหา
อาชา
น้องคะบอกข้อดีกับข้อเสียของตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
นะครับ ข้อดีของผมนะครับผมค่อนข้างมีความเป็นผู้นำใจเย็นครับแล้วก็ข้อเสียครับคือผมชอบโลกครับแล้วก็ เป็นคนที่ พูดแบบไม่ค่อยคิดครับ
อ่ะ ถ้าน้องบอกว่าน้องพูดไม่ค่อยคิดแล้วถ้าสมมุติว่าได้รับเลือกเป็นประธานคณะสีจริงแล้วมาทำงานกับคนในสภา น้องจะแก้ปัญหายังไงคะ น้องทำงานกับคนตั้งเยอะ
ผมก็จะ ค่อยๆพูดค่อยๆคิดแล้วก็ ค่อยๆทำ
อ่ะ
ค่อยๆปรับตัว
แล้วสมมุติว่าน้องเลือกตั้งชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ใช่ไหมครับถ้ามีสองเบอร์เขา พูด อ่าพูดเขาเรียกพูดดูถูกหรือพูดแบบว่าเสียดสีน้องน้องจะทำอย่างไรครับ
ผมก็ จะลองดูที่ตัวผมก่อนว่าผมเป็นแบบที่เขาพูดจริงไหม ถ้าไม่เป็นจริงก็ ยังไงมันก็ไม่เป็นจริงอะครับ
น้องครับปัญหาเรื่องความสะอาดนะครับที่น้องเห็นของภายในคณะสีน้องเองนะครับ น้องบอกว่าจะสร้างไลน์แอดใช่ไหมครับ ก็คือเพื่อรับฟังปัญหาอย่างปีพี่เนี่ยนะครับนโยบายของประธานสีนะครับมารวมกันแล้วก็ใช้ในเพจ IG สภาแล้วก็ขึ้นไบโอเลยว่ารับแจ้งเรื่องปัญหาต่างๆน้องเคยได้มาใช้ไหมครับ
ไม่เคยครับ
แล้วในเมื่อน้องเห็นปัญหาแต่ว่าน้องไม่เคยใช้น้องคิดว่าคนอื่นที่เห็นปัญหาเหมือนน้องจะมาใช้ไหมครับ
บางห้องก็อาจจะใช้ครับ
แล้วก็ข้อเสียของน้องนะครับที่บอกว่าน้องเป็นคนที่โลกใช่ไหมครับแล้วเมื่อสมมุติว่ามีงานใหญ่มากๆสำคัญมากๆห้ามผิดพลาดเลยแล้วเมื่อน้องโลกแล้วน้องผิด น้องจะแก้ปัญหาที่เกิดจากข้อผิดพลาดของน้องตรงนั้นยังไงครับ
เริ่มแรกเลยผมจะขอโทษก่อนครับ
ครับ
แล้วก็ เอา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ไปแก้ไขตัวเองใน ภายข้างหน้าครับ
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วน้อง จะไม่แก้ไขเลยเหรอครับ
ผมก็ จะแก้ไขครับ ต้องดูก่อนว่าเป็นปัญหาอะไร
คือถ้าน้องสามารถเปลี่ยนกฎข้อไหนในโรงเรียนก็ได้ได้หนึ่งข้อน้องจะเปลี่ยนกฎข้อนั้น ข้อไหนแล้วก็จะเปลี่ยนมันยังไง
อืม เป็นแบบ แต่งกายที่ แบบเสื้อผ้าหลุดลุ่ยอะไรเงี้ยครับ แบบบางครั้ง ที่แบบคนที่เล่นกีฬามาเนี่ยครับเขาอาจจะร้อนอาจจะเหนื่อยเขาแบบเอาเสื้อผ้าออกนอกกางเกงบ้างอะไรบ้างครับ ครูบางคนก็ มาลงโทษเลยหรือว่าอะไรแบบนี้ครับ
น้องครับ ในความคิดของน้องประธานสีมีหน้าที่อะไรครับ
ดูแลความเรียบร้อยระเบียบภายในสีครับแล้วก็ จัดการเรื่องภายในสีให้แบบมันดียิ่งขึ้นครับ
ที่เราบอกว่าเราจะสร้าง LINE แอดมาแจ้งกิจกรรมในโรงเรียนใช่ปะ
ครับ
พี่อยากรู้ว่าเรารู้ไหมว่าในแต่ละปีอะโรงเรียนเรามีกิจกรรมอะไรบ้างและโรงเรียนเราอะในแต่ละปีอะมีกิจกรรมพอให้นักเรียนมีกิจกรรมไหมและกิจกรรมนั้นอะมีความสำคัญไหม
มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ก็ ที่เห็นหลักๆเลยก็เป็นกีฬาสีครับ
อ่ะหนึ่ง
แล้วก็เป็นพวก จัดวิ่งครับ ที่จัดไปที่ผ่านมา
ก็คืองานวิ่ง
ครับ
อ่ะมีสองกิจกรรม
แล้วก็พวกเอาของให้ เด็กยากไร้ครับ
ของไทยชุดแข่ง
อ่ะน้องคิดว่าโรงเรียนเรามีกิจกรรม พอไหมสำหรับปีปีหนึ่งให้เด็กทำ
ผมว่าพอนะครับ
แล้วน้องคิดว่ามันขาดอะไรไหมแบบว่ากิจกรรมที่สำคัญสำคัญอยากให้โรงเรียนเรามีอีก
เอาเป็นจัดงานปีใหม่แล้วกันครับ
อ่า เดี๋ยวพี่ขอถามคำถามสุดท้ายนะ
ครับ
ถ้าน้องได้เป็นประธานคณะสีน้องคิดว่า น้องจะ จัดการเวลาเรียนอย่างไรเพราะว่ามันจะมีผลกระทบต่อการเรียนอยู่แล้ว
ก็อย่างแรกต้องรู้ก่อนว่า งาน ที่มาทำในสภานะครับมีคนทำแทนได้หรือไม่ แล้วก็ต้องดูงานตัวเองครับว่าสำคัญมากไหมแล้วก็คุยกับครูได้ไหมครับ
แล้วถ้าเกรดตกแล้วพ่อแม่ของน้องว่าน้องจะพูดคุยกับท่านอย่างไรครับ
ก็บอกว่า อาจจะมีแบบช่วงที่เหนื่อยบ้างต้องการพักบ้างอะไรแบบนี้ครับ
ไม่มีแล้วเนาะ
ขอประเด็นสุดท้ายนะครับปิดเลย คิดยังไงกับการที่ว่า ให้แต่งชุดไปเวทมาโรงเรียนตอนนี้
ผมคิดว่าถ้าทางเป็นกฎของโรงเรียนนะครับ มันผิดครับแต่ว่า ผมว่าถ้ามีการใส่ชุดไปเวทมาจริงก็ มีสักวันก็น่าจะดีครับ
สำหรับเราเนี่ยอยากหรือไม่อยาก จะใส่ถ้าให้ใส่ทุกวัน ยกเลิกเครื่องแบบสำหรับเราเราคิดว่ายังไง
ก็อยากนะครับ
สุดท้ายนะครับอยากบอกอะไรเกี่ยวกับชาวพิณทิพย์นะครับให้เลือกน้องมาเป็นประธานคณะสีครับ
ก็ ผม มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆที่จะมาเป็นครับ ก็ช่วยเลือกผมด้วยนะครับขอบคุณครับ